สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะ เรื่องคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ ครูผู้สอนนะคะ ครู Manasikan Suttaluang ค่ะ หรือเรียกว่าครูแววก็ได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักความหมายของคำพ้องก่อนว่าคำพ้องคืออะไร คำพ้องนะคะก็คือคำที่มีการเขียนหรืออ่านออกเสียงเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็นสองชนิดนะคะ ชนิดหนึ่งก็คือคำพ้องรูปนะคะ ชนิดที่สองก็คือคำพ้องเสียงค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักคำพ้องรูปกันก่อนค่ะ คำพ้องรูปนะคะก็คือคำที่เขียนเหมือนกัน แต่ออกเสียงต่างกัน และมีความหมายต่างกัน ในการอ่านนะคะ จึงจะต้องอ่าระมัดระวังนะคะการอ่านคำพ้องรูปนะคะ และสื่อความหมายนะคะ จะต้องอ่านและสื่อความหมายให้ถูกต้องนะคะ มาดูค่ะลักษณะของคำพ้องรูปนะคะ ก็จะมีอยู่สามลักษณะดังนี้นะคะ หนึ่ง เขียนเหมือนกัน สอง ออกเสียงต่างกัน สาม ความหมายต่างกัน จำให้ดีนะคะ สามลักษณะนี้ เขียนเหมือนกัน อ่านต่างกัน และความหมายต่างกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะอ่าคำว่ากรีนะคะคำนี้เขียนว่ากรี แต่เราอ่านอ่ะเขียนว่ากรี แต่เราก็อ่านออกเสียงกรีเช่นกันค่ะ เราจะอ่านออกเสียงเป็นคำควบกล้ำกรอนะคะ อ่านว่ากรีนะคะ ซึ่งมีความหมายก็คืออวัยวะส่วนหัวที่ยาวและแหลมมากนะคะ ซึ่งจะเห็นตรงรูปนี้นะคะ คุณครูก็ได้ใส่กรอบสี่เหลี่ยมสีแดงตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ เขาเรียกว่ากรีนะคะอ่าอีกคำหนึ่งนะคะคำนี้เขียนกรีเหมือนกัน แต่เราจะอ่านออกเสียงว่ากะรี ซึ่งถ้าเราออกเสียงว่ากะรีนะคะ จะมีความหมายหมายถึงช้างนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าสองคำนี้จะเขียนเหมือนกัน เขียนเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงต่างกัน และความหมายก็ต่างกันนะคะ ไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะคำศัพท์นะคะอ่าคำว่าเพลานะคะคำนี้อ่านว่าเพลานะคะ อ่านว่าเพลาอ่านเป็นคำควบกล้ำพอรอพอรอเอาเพลาอ่านว่าเพลานะคะ ซึ่งหมายถึงแกนของล้อนะคะ คำนี้นะคะเขียนเหมือนกันสังเกตนะเขียนเหมือนกันแต่คำนี้เราจะอ่านว่าเพลา อ่านว่าเพลาซึ่งหมายถึงเวลานะคะเห็นเห็นเห็นไหมคะสังเกตนะคะว่าเขียนเหมือนกันอ่านต่างกันและความหมายก็ต่างกันนะคะถัดมาค่ะดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะตัวอย่างที่สาม ค่ะ คำนี้นะคะเราจะอ่านออกเสียงว่าปักเป้าปักเป้าซึ่งอ่านออกเสียงว่าปักเป้านะคะจะมีความหมายก็หมายถึงชื่อว่าวชนิดหนึ่งค่ะ อ่าคำนี้นะคะเขียนเหมือนกันค่ะแต่อ่านไม่เหมือนกันคำนี้จะอ่านว่าปักกะเป้าปักกะเป้าถ้าเราอ่านออกเสียงว่าปักกะเป้าก็จะหมายถึงชื่อปลาชนิดหนึ่งนะคะที่มีหนามแหลมและมีพิษนะคะเขียนเหมือนกันอ่านต่างกันและความหมายต่างกันเราเรียกว่าคำพ้องรูปนะคะจำให้ดีๆนะคะ ถัดมาค่ะเรามาดู ความหมายของคำพ้องเสียงกันบ้างนะคะว่าคำพ้องเสียงคืออะไร คำพ้องเสียงนะคะก็คือคำที่ อ่านเหมือนกันแต่เขียนต่างกันและความหมายก็ต่างกันนะคะ มาดูค่ะลักษณะของคำพ้องเสียงมีอยู่สามลักษณะเช่นกันนะคะ หนึ่งค่ะออกเสียงเหมือนกันสองเขียนต่างกันสามความหมายต่างกัน จำให้ดีนะคะหนึ่งออกเสียงเหมือนกันสองเขียนต่างกันสามความหมายต่างกันเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ อ่าตัวอย่างนะคะอย่างเช่นคำว่าสุขนะคะสุข สอเสือสระอุกอไก่สะกดนะคะสุกในที่นี้นะคะก็จะหมายถึง เปลี่ยนสภาพจากดิบด้วยวิธีกรรมวิธีต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการย่างต้มผัดทอดนะคะอ่านี้คือความหมายของคำว่าสุกนะคะต่อไปมาดูสุขตัวที่สองค่ะ สุขตัวที่สองนะคะเขียนด้วยสอเสือสระอุขอไข่สะกดนะคะสุขในที่นี้ก็จะหมายถึงความสบายกายสบายใจ เห็นไหมคะว่าเขียนเป็นยังไงคะเขียนต่างกัน แต่อ่านออกเสียงเหมือนกันและความหมายก็ต่างกันนะคะนี่คือตัวอย่างที่หนึ่งถัดมาค่ะดูตัวอย่างที่สองค่ะ อ่าตัวอย่างที่สองนะคะคำว่ากรรมนะคะ กรรมกออำกรรมอ่ากรรมในที่นี้นะคะกรรมก็คือกรรมแบบนี้นะคะก็หมายถึงงอนิ้วเข้าจดอุ้งมือเห็นไหมคำว่ากรรม นะคะถัดมาค่ะกรรมกรรมอีกตัวหนึ่งนะคะอ่ากอไก่รอหันมอม้าสะกดอ่านว่ากรรมแต่กรรมในที่นี้ก็จะหมายถึงการกระทำ นะคะอ่านออกเสียงเป็นยังไงคะอ่านออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันความหมายก็ต่างกันนะมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะตัวอย่างสุดท้ายนะคะ อ่าตัวอย่างสุดท้ายนะคะคำว่าทุก ทออุกอทุกกอไก่สะกด ซึ่งทุกในที่นี้หมายถึงทั้งหมดอ่าทั้งหมดทั้งมวลเลยอย่างเช่นเราทุกคนรักกันอ่า ทุกตัวที่สองก็คือทุกทอทหารสระอุกอไก่ขอไข่กะลันมีขอไข่กะลัน ซึ่งทุกในที่นี้หมายถึงความยากลำบากความทุกข์ยากลำบากนั่นเองนะคะสังเกตเห็นไหมคะว่าอ่านออกเสียงเป็นไงคะอ่านออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันและความหมายก็ต่างกันนะคะอันนี้เราเรียกว่าคำพ้องเสียงค่ะ อ่าถัดมานะคะหลังจากที่นักเรียนเรียนรู้เรื่องคำพ้องรูปพ้องเสียงกันแล้วนะคะครูคิดว่านักเรียนสามารถน่าจะสามารถแยกออกได้นะคะว่าคำพ้องรูปพ้องเสียงแตกต่างกันยังไงตอนนี้เราลองมาทดสอบความรู้กันนะคะ อ่าให้นักเรียนเลือกคำเติมลงในช่องว่างให้ได้ใจความนะคะอ่าครูจะมีประโยคมาให้นะคะคุณย่าเอามะม่วงอ่าเอามะม่วงจุดๆไปวัดในวันจุดๆอ่าแล้วครูก็มีคำศัพท์มาให้มีคำว่าสุข สุขสุขซึ่งสุขสุขสุขสามตัวนี้เป็นยังไงคะออกเสียงยังไงออกเสียงเหมือนกันหมดเลยแต่เขียนต่างกันและความหมายก็ต่างกันนักเรียนคิดว่า คุณย่าเอามะม่วงสุกน่าจะเป็นสุกตัวไหน อ่าไปวัดในวันศุกร์น่าจะเป็นสุกตัวไหนคะให้เวลา หนึ่งวินาทีค่ะ ติ๊กตอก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 ตอบได้ไหมคะอ่าเฉลยกันเลยค่ะคุณย่าเอามะม่วงสุกสุกตัวไหนคะ สุกตัวนี้ใช่ไหมคะสุกที่มีตัวกอไก่สะกดนะนะคะไปวัดในวัน ศุกร์ค่ะอ่าใครตอบถูกเก่งมากเลยนะคะเอาต่อไปไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ในสวนมีจุดๆไม้นานาจุดๆอ่ามีตัวเลือกให้คำว่าพันพันจะมีสองตัวเลือกนะคะนักเรียนคิดว่าน่าจะเติมพันตัวไหนให้เวลาหนึ่งวินาทีค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอบได้ไหมคะ เฉลยเลยนะคะอ่าในสวนมีพันพันไม้เป็นพันไม้ตัวไหนคะ อ่าพันไม้ตัวแรกนะคะพอพานแม่อากาศนอหนูทอทงสระอุทันทคาตนะคะหรือการันนะคะ พันไม้นานาพันอ่าพันตัวนี้ก็คือใช้ตัวพันรอหันแล้วนอนเนียนสะกดนะคะอ่าแล้วมาดูอีก หนึ่งตัวอย่างนะคะซึ่ง อ่าตรงนี้นะคะก็จะตรงกับในแบบฝึกที่ครูแจกให้นักเรียนนะคะให้นักเรียนเขียนคำอ่านของคำที่ขีดเส้นใต้อ่าไว้ช่องทางขวามือนะคะอ่าซึ่งนักเรียนสังเกตนะคะว่า ครูจะกำหนดประโยคมาให้นะคะอย่างเช่นประโยคที่หนึ่ง ปลา ปลาอะไรคะน่าจะอ่านว่าอะไรคะอ่าปลา ปักเป้าหรือปลาปักกระเป้า เป็นปลาทะเลที่มีหนามแหลม จำตัวอย่างเมื่อกี้ได้ไหมคะถ้าเป็นชื่อปลาเราจะอ่านว่าอย่างไร เราจะอ่านว่า ว่า เฉลยเลยค่ะอ่าถ้าเป็นชื่อปลาเราจะอ่านว่าปักกระเป้าแต่ถ้าเป็นชื่อว่าวเราจะอ่านว่าปักเป้านะคะให้ทำตามนี้เลยนะคะไม่ยากเลยนะคะ จบไปแล้วนะคะในเรื่องของคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงนะคะก็ขอบใจนะคะนักเรียนทุกคนนะคะที่เรียนรู้ด้วยกันในเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันต่อไปใน คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ